พระที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ถวิลสุจินโนท่านเขียนมา นมัสการครับ ผมหลวงปู่ เมื่อวันก่อนนี้เกล้ากับผมสนใจที่หลวงปู่ว่าเดินจงกรมบนยอดยาง นึกก็นึกขำๆอยู่ ในคำว่ากลัวความสูง เพราะกลัวความสูงลูกมันกลัวงั้น นี่พูดไม่ได้พูดว่าไม่ได้พูดได้ อันนั้นนะลูกนะไม่ได้พูดคำลามกนะ เออไอ้พวกมันอยู่สูงๆเนี่ยมันหำหดนะลูก <laughs> พูดภาษาบ้านเรานี่ถ้ารักกันก็ได้ว่าบักคำบักคำ โอ้ยมันมันบังคับมันไปลงกันลูกเนี่ย ก็กับผมมีครั้งหนึ่ง ตอนที่ดูอสุภะตามที่หลวงปู่ถวิลท่านสั่งตอนบ่ายห้าโมงกว่าๆสายตาตอนเย็นวันที่สาม รู้สึกเหนื่อย กวาดตาเยอะเลยนอนพักตายังไม่หลับเหมือนสายไหมย้อยลงมากลางลูกตา พอสายไหมเตะที่ตาปั๊บ สรีระมันดับ ปรากฏว่าไปโผล่อยู่ในป่าไหนก็ไม่รู้ ไอ้ไปโผล่อยู่ในป่าไหน ไม่รู้ได้ มีพระองค์หนึ่งท่านเดินมาบอกว่านิมนต์ท่านไปจูงศพให้หน่อย แต่ไม่มีศพ มีแต่หีบทองคำอันใหญ่ ก็จูงไปกลางลานในป่านั่นเอง พอไปถึงปั๊บพระองค์นั้นท่านบอกว่านิมนต์ท่านกลับได้ ก้าวกับผมจึงเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าที่นี่ที่ไหน ท่านเลยบอกว่านี่สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา พอฟังจบปั๊บรู้สึกจิตดับทันทีปั๊บทันทีเลย มารู้สึกตัวอีกทีตอนอยู่บนยอดต้นไม้ มองลงมาเห็นแต่สรีระร่างนอนอ้าปากอยู่ใต้ต้นไม้นั่นเอง เล่นมานึกถึงคำหลวงปู่ว่า ไอ้เล่ามานึกถึงคำที่หลวงปู่เล่าเมื่อวานนี้ว่า ไอ้เล่าเมื่อวานก่อนนี้ยอมรับว่ามันรู้สึกกลัวจริงๆครับผม ตอนอยู่ปลายไม้ต้องค่อยๆโหนลงหาร่าง ตนเอง ตอนอยู่บนปลายไม้ต้องค่อยๆโหนลงมาหาร่าง ตัวเองร่างนั้นเหมือนลูกโป่งมัน ค่อยไอ้มัน คอยแต่จะลอยขึ้นไปเรื่อยๆผมก็ไม่ชอบความสูงครับผมประสบการณ์ภาวนาเก้า กับเก้ากับผมครับหลวงปู่ ประสบการณ์ภาวนา เก้าครับ ผมหลวงปู่ฉะนั้นที่หลวงปู่เล่าเมื่อวานวันก่อนเก้ากับผมเป็นพยานให้หลวงปู่ได้ขอรับ เป็นไปได้จริงๆแน่นอนขอเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับว่ามีจริงครับผม อันนี้ ของโลกนี่ถ้าว่า มันเป็นปีติที่แรงเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นปีติที่มันเบาแล้ว แรงแต่มันเบาเบาลงแล้วลูกนั้น ถ้าปิติมันแรงจริงๆนี่ ร่าง มันจะไม่ได้เบาเหมือนลูกโป่งนะ เวลาที่ทะลุขึ้นไปนี้ร่างมันจะหนักเหมือนกับศิลาทั้งแท่งเลย เราสังเกตเห็นพระปิณโฑลไหม นั่นแหละเหยียบบนศิลา เพื่อ แสดงฤทธิ์เอาบาทของเศรษฐีนั่น นั่นแหละลูกความหนักหน่วงพุ่งเหมือนกับ ลูกปรมาณูหรือว่า ไอ้จรวดไอพ่น ที่พุ่งอย่างแรง ทำนองนั้นนะลูกนะ ช่วงที่จิต หรือสติไอ้ช่วงที่ไอ้ ปิติตัวนี้มันเบาลงมันเบาลงนี่ร่างมันก็จะเบาเหมือนกับลูกโป่งมันจะค่อยลอย พระผ่านทั้งหมดนั่นเลยลูกเนี่ย ขอให้หมู่คณะเข้าใจด้วย แต่เวลาที่มันถ้ามันแรงจริงๆนะ ต้นไม้ต้นนี้ไม่เหลือนั่นเนี่ย มันพุ่งไปนี่ตัดไปเลยนี่วู้ไปเลยต้นไม้นี่ขาดก็จะกระจายภูเขาแตกก็จะกระจายร่างก็ยังเป็นปกตินะไปกับผ้าจีวรไปกับผ้าสังฆาพุ่งไปเหมือนกับในหนังจีนนั่นแหละ นี่คือที่มันแรงจริงๆนะ ไปมันไม่ได้แยกเป็นสองร่างถ้าแยกสองร่างร่างกายร่างหนึ่งมันก็จะนั่งเป็นปกติโดดเด่นเหมือนกับภูหิน เหมือนกับศิลาทั้งแท่งมันได้เบานะลูกนะ เวลาออกจากกันผางออกจากกัน ร่างนี้ก็หนักร่างนี้ก็หนักนี่ก็คือปิติที่ขั้นรุนแรงนะ ที่หมู่คณะพูดให้ฟังนี่ก็คือมันเบาแล้วลูกเนี่ยมันเบาลงไปเบาลงไป ถ้าจิตมันเอ้ยถ้า ความไอ้ปิติที่มันเบาเนี่ยร่างมันก็จะเป็นเหมือนกับลูกโป่ง มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ตอนนี้มันจะเบาแล้วเวลาที่จะไปมันจะค่อยลอยไปเหมือนลูกโป่ง มันไม่สนุก พอเข้าใจไหมหลวงปู่นี่มันไม่สนุกตอนแรกนี่เป็นครั้งแรกนี่ที่ไปเดินบนยอดยางนี่นะ โอ้ยลูกมันตกใจนะ นี่นะแต่ว่าบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้าอุ้ย สนุกถ้าวันไหนนี่ภาวนาเนี่ยร่างไม่เดินบนอากาศร่างไม่เดินบนยอดยางไม่บนบนยอดต้นไม้ไม่ก้าวสองก้าวข้ามไปภูเขาลูกนั้นลูกนี้นี่อุ้ยไม่สนุกลูกเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าได้เออภูเขาลูกนั้นสมควรไปก้าวไปเลยเนี่ยก้าวเดียวถึงภูเขาลูกนั้น มีเดินอยู่บนยอดเขาโอ้ตรงนั้น น่าเดินไปนั่นนั่นน่ะ ก้อนเมฆก้อนนั้นเออเดินไปได้สบายนะก้าวไปเลยโน่นก้าวเดียวถึงนั่นนี่พูดถึงปีติแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นแต่ลูกแต่มันสนุกอ่ะ <laughs> หลวงปู่ติดอยู่นาน ได้ไปฆราวาส มันก็ไม่คิดนะลูกว่ามันเป็นปิติพอไปถามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์แล้วบอกโอ้ย หยุดภาวนานะมันจะเป็นบ้าใช้คำนี้ลูกนะโอ้แค่ปิติแค่นั้นเองปิติในปิติในองค์ห้านั่น ในองค์ฌานนั้นปิติห้าในองค์ฌานนั่นน่ะ เราก็เรียนนี่ท่านก็เรียนนี่ผมก็เรียนนี่ นั่นแหละปิติห้าในองค์ฌานนั่นน่ะ อุเพงคาปิติอุทกะปิติอะไรบ้างอ่ะนั่นแหละ นั่นลืมแล้วผมไม่ผมไม่ได้ศึกษานานแล้ว นั่นแหละมันมีแค่นั้นแหละ ถ้าที่มันจะเบาลงไปนี่มันเป็นบางช่วงนะ นั่นแหละเวลาถ้ามันจิตมันเบานี่ตอนนี้มันเบาแล้วมันจะค่อยไปเหมือนลูกโป่งนะตอนนี้ค่อยลอยไปโอ้ยไม่สนุกอะ เรื่องดีว่าก็เอาข้าวไปเตะต้นไม้ เถาวัลย์ไป เกี่ยวขาไปก็ไม่ไปแล้วมันเบาด้วยแต่ถ้ามันแรงนี่อุ้ยต้นไม้ขาดสะบัดไอ้ขาดสะบั้นลงนั่น พลิกกายดีหมุนเลี้ยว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 เหมือนกับสว่านไปเลยเลี้ยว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 นี่โอ้ยสนุก ถึงกับระดับนั้นนี่ติดไม่ว่าผมไม่ว่าท่านแหละหรือไม่ว่าใครละติดทั้งนั้นแหละ กว่าที่จะออกจากจุดนี้ได้โอ้ยมันจะธรรมดามันสนุกอ่ะ ก็สาธุด้วยนะหมู่คณะมีอะไรก็ นิมนต์นะเออนิมนต์ เขียน มาให้ผมได้ศึกษาด้วย ผมชอบอย่างนี้อ่ะ ผมชอบให้คนมาถามธรรมแหละ สิ่งที่ผมรู้ผมเห็นมันจะได้ออกบ้างนะไม่ใช่อะไรหรอกนั่นนะอย่าพูดเฉพาะตนเฉพาะตนนี้ถ้าคนอื่นฟังแล้วเขาไม่เคยผ่านแล้ว โอ้หลวงพ่อน้อยนี่พูดอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนี่โม อวดอุตริก็จะว่า <laughs> เขียนมาขอให้หมู่คณะสาธุด้วยนะ อืมเป็นสักขีพยานให้กันด้วย เพราะต่างฝ่ายต่างรู้เห็นเหมือนกันไม่สงสัยกันนะ ไม่ใช่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางผลหรอกแต่มันสนุกอ่ะ เห็นไหมหลวงปู่ล่าเขมโตนั่นน่ะ เฮ้ไปทั้งตะแคร่เลยลิ้วลิ้วลิ้วขึ้นสู่นภาอากาศ โน่นมาลงวัดวัดโพธิสมพรเห็นไหมล่ะหลวงปู่ล่าเขมโตพุทธเจ้าท่านฟังสิ พอลงมาทั้งตะแคร่ปั๊บ มันอยู่ตะแคร่ก็อยู่ในนี่ตะแคร่ก็ในกุฏิที่พอภาวนาป้าเลยนี่โอ้นี่กุฏิระเบิดเลยนี่รู เบลอเนี่ยมันไปทั้งอันนี้เนี่ยมันไปทั้งตะแคร่นี่พุ่งทะลุขึ้นไปเนี่ย ตรงคือตรงอะไรขาดจะบั้นไปรู้โบเลยมาหนึ่งหลวงปู่ล่าเขมโตพุทธเจ้าก็ ลิ้วลิ้วลิ้วไปลงวัดโพธิสมพรอุดรธานี พระเถรานุเถระเต็มเลยว่าครองผ้าคาดสังฆาอย่างดีว่า ขอโอกาส พระเถรานุเถระ ผมขอแสดงธรรมบางสิ่งบางอย่างว่า เดินปั๊บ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 เดินจงกรมว่าพระเถรานุเถระเยอะเดินขึ้นบนคือหัวห้อยลง ผ้าสังฆาผ้าอะไรก็ปกติบ้างนั้นเดินขึ้นเดินลงเดินหัวห้อยลงเหมือนกับพวกค้างคาวก็จิ้งจกเหมือนกับพวกตุ๊กแกอู้สนุกว่าหลวงปู่ล่าเขียวตัวพุทธเจ้าก็ เห็นไหมล่ะไปฟังเทศน์ทันที ได้ซ้ำนี่ละ ได้แค่นี้ละ มันไม่เกินนี้หรอกนั่นว่าแต่มันสนุกนั่นว่าเข้าใจนะขอให้หมู่คณะเข้าใจด้วยนะ